สวัสดีผู้ผู้รับชมในห้องประชุมแห่งนี้ แล้วก็ผู้ที่รับชมอยู่ทางออนไลน์ทุกท่านนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันนางสาวพรหทัยกันแก้ว นักมาตรวิทยาประจำห้องปฏิบัติการวิเคราะห์อินทรีย์เคมี ฝ่ายมาตรวิทยาเคมีและชีวภาพ วันนี้ก็ได้รับโอกาสให้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการวัดสารสำคัญในสมุนไพรไทยนะคะ ในทุกๆวันนี้เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสมุนไพรเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาการรับประทานอาหาร การใช้เครื่องสำอาง เครื่องประทินผิว หรือรวมไปถึงณตอนนี้ก็จะกำลังจะเป็นยารักษาโรคด้วย ยิ่งโดยเฉพาะในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้ การใช้สมุนไพรก็ยิ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ดิฉันมีตัวเลขให้ทุกคนได้ทายกัน เพราะว่าอย่างที่กล่าวไปว่าการใช้สมุนไพรของไทยเนี่ยได้รับความนิยมมาก เพราะฉะนั้นมูลค่าตลาดสมุนไพรของเราเนี่ยลำดับท็อป สิบ เลขตัวเดียว ทุกท่านลองทายกันในใจว่าเป็นเลขอะไร ถ้าใครทายถูกก็ติดต่อทีมแอดมินนะคะ อะค่ะ ทุกท่านคงมีเลขแล้ว ตลาดสมุนไพรของไทยเราเนี่ยมีมูลค่าอยู่ลำดับที่แปดของโลกนะคะ มีมูลค่าถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ เป็นมูลค่าที่ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นรัฐบาลของเราก็เห็นความสำคัญเกี่ยวกับสมุนไพร จัดให้เป็นยุทธศาสตร์แห่งชาติ ยี่สิบ ปี เราได้แผนพัฒนาของสมุนไพรของเราเอง มีชื่อว่า แผนแม่แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์สมุนไพรแห่งชาติ เราจะมี สี่ ฉบับ เหมือนกับเป็นธงชัย สี่ หลักที่เราจะต้องไปให้ถึง ระดับแรกก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สมุนไพร และแผนที่สอง ซึ่งกำลังร่างอยู่ในปัจจุบันนี้ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ต้องการที่จะเป็นผู้นำในระดับอาเซียนเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรค่ะ หลักชัยที่สามและที่สี่ก็คือต้องการเป็น top ห้า ในเอเชีย และหลักสุดท้ายก็คือ top สาม ในเอเชีย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะสนองนโยบายนั้น ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทย ระบุว่า สี่ วิธีที่จะช่วยยกระดับธุรกิจสมุนไพรเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สี่ ข้อ ข้อที่หนึ่ง ควบคุมการผลิตให้ได้มาตรฐาน ข้อที่สอง เราจะต้องตามการตลาดให้ทัน และข้อที่สาม ต้องสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าในการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ข้อที่สี่ เป็นเรื่องของความปลอดภัยและการสื่อสารให้ลูกค้าได้ทราบว่า สมุนไพรของเราเนี่ยปลอดภัย ข้อแรกก็เกี่ยวข้องกับมาตรฐานแล้ว ดังนั้นก็เป็นงานของเราละค่ะ ที่จะต้องทำให้การวัดเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยได้มาตรฐาน เอาละค่ะ เรามาดูกันว่ามีมาตรฐานอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการวัดในสมุนไพร จากตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อกำหนดต่างๆที่องค์กรต่างๆได้ระบุไว้นะคะ ตัวอย่างเช่นตำรามาตรฐานสมุนไพรไทย หรือ Thai Herbal Pharmacopoeia หรือข้อกำหนดคณะกรรมการอาหารและยา ประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งข้อกำหนดตามองค์การอนามัยโลก ทุกท่านอาจจะเห็นตัวอักษรเป็นพืชนะคะ แต่ว่าดิฉันจะสรุปให้ฟังว่าข้อกำหนดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสารปนเปื้อน และเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับสารสำคัญ สารปนเปื้อนเนี่ยก็คือเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคว่าเราจะไม่ได้รับสารพิษจากการรับประทานสมุนไพรนั้นด้วย ก็จะแบ่งเป็นโลหะหนักที่จะตกค้างอยู่ในนั้น หรือการใช้ยาฆ่าแมลง เพราะว่าสมุนไพรก็เป็นพืช อาจจะมีการใช้ยาฆ่าแมลง เราก็ต้องวัดว่ามันไม่มีการตกค้างอยู่ในผลิตภัณฑ์สมุนไพรของเรา รวมไปถึงการเชื้อจุลินทรีย์ด้วย ข้อกำหนดอีกหัวข้อหลักหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสารสำคัญ ตัวอย่างเช่น การ ฟ้าทลายโจรก็จะต้องมีข้อระบุไว้ว่าจะต้องมีปริมาณสารสำคัญ หรือที่เรียกว่า andrographolide เนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยมวลของสารสกัดนั้นค่ะ หน้าที่ของเราสถาบันมาตรเราก็จะต้องทำพิสูจน์ให้ได้ว่าการวัดนั้นถูกต้อง ความสามารถในการวัดสารปนเปื้อนของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเราเนี่ยได้รับการประกาศ ในระดับสากลแล้วปราศจากข้อกังขาเลย ตัวอย่างเช่นการวัดโลหะหนัก เราได้ประกาศความสามารถบนเว็บไซต์ของสถาบันมาตรโลก หรือเรียกว่า บี ไอ พี เอ็ม เรียกกันในภาษาของเราก็คือการเคลม ซี เอ็ม ซี ในกรณีนี้นะคะดิฉันยกตัวอย่างมาเพียงแค่บรรทัดเดียว ก็คือการวัดตะกั่วในสมุนไพร แต่ความจริงแล้วเราไม่ได้มีเพียงแค่บรรทัดเดียวค่ะ เรามีมากมายหลายโลหะหนักเลยตามที่เขาได้ระบุไว้ ต่อมาเป็นเรื่องของ สารปนเปื้อนประเภทยาฆ่าแมลง เราก็ได้รับการรับรอง ระบบคุณภาพ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ในหัวข้อของการวัดยาฆ่าแมลงกลุ่มออร์แกโนคลอรีน ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่กล่าวไปการวัดสารปนเปื้อนนั้นเราเราทำได้ดี ผลการวัดมีการถูกต้องน่าเชื่อถือ ต่อมาจึงเข้าสู่การพัฒนาวิธีการวัดสารสำคัญในสมุนไพรที่เรากำลัง เร่งทำให้ให้สำเร็จนะคะ กระบวนการพัฒนาวิธีการวัดเนี่ยประกอบไปด้วย สาม กระบวนการหลักๆ ได้แก่กระบวนการ extraction separation แล้วก็ method validation การ extraction หรือเรียกว่าการสกัด ก็คือ เราจะต้องทำอย่างไรที่จะดึงเอาสารสำคัญที่อยู่ในสมุนไพรเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้วัดมันได้นะคะ เราก็จะมีพารามิเตอร์หลักๆที่จะต้องศึกษาตัวอย่างเช่น sample size ก็คือปริมาณของตัวอย่างที่เราจะต้องใช้ในการทำการทดลองนั้นๆ จะต้องไม่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ถ้ามากจนเกินไปเกิดอะไรขึ้น เปลืองค่ะ เพราะว่าบางครั้งตัวอย่างที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยมันมีปริมาณจำกัด เราจะมาทุ่มไปทีเดียวก็ไม่ไม่คุ้มนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเปลือง reagent ที่เราจะใช้ในการวัดนั้นด้วย จะต้อง เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการศึกษาเรื่องนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราใช้น้อยเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือตัวอย่างตัวนั้นอ่ะจะไม่ได้เป็นตัวแทนที่ดีของของตัวอย่างที่ลูกค้าส่งมา เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญเลยที่เราจะต้องศึกษา อย่างที่สองก็คือเป็น extraction solvent หรืออธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นตัวทำละลายที่ที่จะไปดึงเอาสารสำคัญนั้นอ่ะออกมาให้เราวัด ตัวอย่างในรูปนะคะ จะเป็นการวัดกระชาย ในเอ่อขอโทษค่ะ วัด pinostrobin ในกระชายขาวที่ลูกค้าส่งมา ตัวนี้การวัดตัวนี้ก็เป็นการวัดที่แบบมีความจำเป็นเร่งด่วน เนื่องจากว่าได้รับการวิจัยว่ากระชายขาวเนี่ยมีสารสำคัญชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า pinostrobin แล้วก็มีเพื่อนอีกคนที่ชื่อว่า panduratin A เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้โดยที่ไม่ทำลายเซลล์ดี ดังนั้น อุตสาหกรรมในประเทศไทยก็เร่ง เร่งที่จะพัฒนาตัวนี้ออกเป็นอาหารเสริมแล้วก็ยา นอกจากนอกจาก sample size extraction solvent แล้ว เราก็ยังต้องมา ศึกษาเกี่ยวกับ วิธีที่เราจะใช้ อาจจะเป็น solid liquid extraction หรือ ultrasonic ตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาค่ะ ต่อมาเมื่อเราสกัดออกมา เราก็จะต้องทำเข้าสู่กระบวนการแยก การแยกนี้ก็คือเวลาที่สกัดออกมาเนี่ย เราไม่ได้ได้ออกมาแค่สารสำคัญ เราจะมีสารอื่นๆออกมาด้วยมากมาย อย่างตัวอย่างในภาพจะเป็นโครมาโตแกรมของ pinostrobin ของสารสกัดที่เราสกัดออกมาได้จากจากกระชายขาว ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มี peak เดียว เราจะต้องศึกษากระบวนการเหล่านี้ทำอย่างไรให้ peak ของ pinostrobin เนี่ยอยู่คนเดียวไม่มีคนมาบดบัง เพราะว่ามันจะมีผลต่อการวัดของเรา สิ่งที่เครื่องมือที่เราใช้ในการแยกนะคะ ก็คือเครื่อง High Performance Liquid Chromatography หรือเรียกสั้นๆว่า เอช พี แอล ซี เป็นเครื่องที่ใช้ในการ วัดสารสำคัญที่เป็นสารออร์แกนิกในสมุนไพร เราต้องทำการศึกษา stationary phase หรือว่า mobile phase ตรงนี้ก็จะลงลึกเกินไป ก็จะขอเล่าคร่าวๆว่ามีประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นกระบวนการ method validation หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าการตรวจสอบวิธีความใช้ได้ของวิธี ว่าวิธีที่เราพัฒนามาเนี่ยมีความมี precision ที่ดี มี accuracy ที่ดี ในในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ยาวมาก ถ้าทุกท่านสนใจแบบอยากอยากสนใจหาข้อมูลเพิ่ม ทางสถาบันมาตรวิทยาของเรามีคอร์สอบรมเกี่ยวกับการ method validation โดยเฉพาะนะคะ ก็ติดต่อทีมแอดมินได้ ในปัจจุบัน สารสำคัญในสมุนไพรที่ที่ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์อินทรีย์เคมีเนี่ยได้กำลังพัฒนาความสามารถอยู่ แล้วก็ สามารถวัดได้แล้วก็อยู่ในสมุนไพรสามชนิด ได้แก่ฟ้าทะลายโจร กระชายขาว ขอโทษค่ะ ฟ้าทลายโจร การวัด andrographolide ในฟ้าทลายโจร การวัด pinostrobin ในกระชายขาว แล้วก็การวัด curcuminoid ในขมิ้นชัน curcuminoid ก็จะเป็นกลุ่มของสารที่มีเพื่อนอยู่ด้วยกัน สาม คน ก็คือเคอร์คิวมิน demethoxycurcumin แล้วก็ bisdemethoxycurcumin ทั้ง สาม ตัวนี้เราก็ก็สามารถวัดได้แล้ว ความทาง การพัฒนาความสามารถทางนั้น ก็จะขยายมาสู่การจัดโปรแกรมทดสอบความชำนาญ หรือที่เรียกสั้นๆว่า พี ที พี ที ที่เรากำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้แก่การวัด โปรแกรมการทดสอบความชำนาญการวัดโลหะหนักในฟ้าทลายโจร และ โปรแกรมทดสอบความชำนาญการวัดสารสำคัญในสมุนไพรสามชนิด คือฟ้าทลายโจร กระชายขาว แล้วก็ขมิ้นชัน ซึ่งโปรแกรมทดสอบความชำนาญนี้มีประโยชน์อย่างไร ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยให้ห้องปฏิบัติการเนี่ย มีเรียกว่า external quality control สามารถใช้ประกอบการยื่นขอการรับรอง หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ได้ ดัง ต่อมาก็เป็นการพัฒนาวัสดุอ้างอิงรับรอง หรือที่เรียกว่า Certified Reference Material หรือเรียกสั้นๆ crm นะคะ crm ที่เราพัฒนาเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สอง ประเภท ก็คือ crm ที่เป็นสารบริสุทธิ์ที่สกัดออกมาจากสมุนไพรนั้นๆเลย ตัวอย่างเช่น crm ของสารบริสุทธิ์ของกระชายขาว แพนดูราติน A แล้วก็พิโนสโตรบิน อย่างที่กล่าวไปแล้วว่า สอง ตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ ตัวที่ สาม ก็คือเป็นตัว andrographolide ในฟ้าทลายโจร ตัวสารมาตรฐาน ซี อาร์ ที่เป็น High Pure crm นี้นะคะ จะมีประโยชน์ในการที่ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบสารสำคัญในสมุนไพรเนี่ยนำเอาไปใช้ในการ calibrate เครื่อง หรือที่ภาษาทางเคมีเราเรียกว่าการสร้าง calibration curve ตัวนี้นะคะจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การวัดของสารสำคัญ ในสมุนไพรในประเทศไทยนี้ มีคุณสมบัติสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา ต่อมา เราไม่ได้ผลิตแค่ Pure crm เป็น Metric crm ด้วย หรือ crm ที่ Certify ว่ามีโลหะหนักปนเปื้อนอยู่เท่าไหร่ เราได้พัฒนา crm ของฟ้าทลายโจโลหะหนักในฟ้าทลายโจร แล้วก็โลหะหนักในขมิ้นชัน แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นสารสำคัญที่อยู่ใน สมุนไพรทั้ง สาม ชนิด ได้แก่กระชายขาว ฟ้าทลายโจร และขมิ้นชันนะคะสำหรับ Matrix crm นี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ห้องปฏิบัติการในการนำไปใช้ในการทำ Method Validation หรือเป็น คิว ซี Sample ในการวัด จะขอกล่าวว่าทั้ง พี ที แล้วก็ crm นี้นะคะ จะมีส่วนสำคัญที่ช่วยสนับสนุนให้การวัดสารสำคัญในสมุนไพรเนี่ยมีความถูกต้องมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น นี่เป็นรูปภาพตัวอย่างของ crm ที่เรากำลังจะเตรียมจัดจำหน่าย ก็คือเป็น crm ของ curcuminoid ในในในขมิ้น หรือโลหะหนักในขมิ้น เราจะหน้าตาของมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อ ในแผนพัฒนาวัสดุอ้างอิงรับรองสมุนไพรของเรา ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามีเป้าหมายไว้ว่าเราจะผลิตวัสดุอ้างอิงให้ได้มากกว่า สามสิบ ชนิด โดยเราจะเริ่มจาก Product ที่ได้รับความนิยม เช่น ฟ้าทะลายโจร ขมิ้นชัน แล้วก็กระชายขาว ซึ่งได้รับความนิยมใน มาแรงในช่วงโควิด ต่อจากนั้นก็จะเข้าเป็นการพัฒนาวัสดุอ้างอิงเกี่ยวกับขิง ไพล บัวบก และว่านหางจระเข้ สมุนไพรเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นถูกบรรจุว่าเป็น Product Champion ที่อยู่ในแผนแม่บทการพัฒนาสมุนไพรแห่งชาติ จากงานที่เราได้ทำกันมานี้นะคะ เกี่ยวกับการวัดสารสำคัญ การวัดสารปนเปื้อนในสมุนไพรนี้ เราคาดว่า จะทำให้เกิดการ ผลการวัดของห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบในประเทศไทย มีความถูกต้อง น่าเชื่อถือ ทำให้เกิดการถ่ายทอด ความรู้ผ่านการเข้าร่วมโปรแกรมทดสอบความชำนาญ มีการสร้างเครือข่ายทางการวัดของสมุนไพรให้แก่หน่วยงานของรัฐ และหน่วยงานของเอกชน แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสมุนไพรทั้งวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ ถ้าวัตถุดิบสมุนไพรมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ผู้ได้ประโยชน์ก็คือเกษตรกร ผู้ปลูกสมุนไพร แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ก็จะสนับสนุนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของสมุนไพรในประเทศไทย นอกจากนั้นก็ยังเป็นเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคที่รับประทานยาสมุนไพรแล้วไม่มีสารปนเปื้อน อีกทั้งยังมีสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในในระดับที่พอดี ไม่มากจนเกินไปที่จะทำให้เกิด side effect กับร่างกายเรา หรือไม่น้อยจนเกินไปจนเหมือนกระทั่งเราไม่ได้รับประทานอะไร แล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้แก่อุตสาหกรรมสมุนไพร ถ้า เนื่องจากว่าถ้าห้องปฏิบัติการได้รับการรับรอง หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของเขา ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็คาดว่าจะทำให้เพิ่มมูลค่าการส่งออกของสมุนไพรไทยนะคะ ก็จะเพื่อที่จะสอดรับกับนโยบายที่ได้กล่าวไปในตอนต้น ค่ะ ท้ายที่สุดนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องที่นำมาเล่าในวันนี้จะมีประโยชน์แก่ผู้รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ